เงินสำคัญไหมเหรอ อันนี้คุยกันเยอะนะ ถ้าเงินสำคัญไหมเนี่ย เงินสำคัญไหมสำคัญ สำคัญ แต่มีเงินทำให้ชีวิตเราสบาย แล้วความสุขก็ตามมาเอง เงินทำให้เราไม่ต้องกังวลปัญหาชีวิตเป็นหนึ่งข้อ เข้าใจใช่ปะเงินทำให้ปัญหาทุกอย่างมันเบาบางลง เงินเนี่ยไม่ได้ทำให้ไม่มีปัญหานะ เงินทำให้ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเบาลง บางคนอาจจะแก้ปัญหาด้วยเงิน บางคนอาจจะแก้ปัญหาด้วยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ถ้าแก้ปัญหาด้วยเงินได้ มันก็ดี ถูกต้องไหมครับ คือผมก็ไม่กล้า ผมก็ไม่พูดหรอก เพราะผมก็เป็นคนที่หาเงินเหมือนกัน ถูกต้องป่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเงินยังไงมันก็ดีกว่า ถูกต้องไหม อันนี้ไม่เถียง มีเงินยังไงมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับอะในในวงการ ใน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 การในการในในในปัจจุบันน่ะนะ เงินเป็นสิ่งขับเคลื่อนจริงๆเว้ย เงินมันทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้น อันนี้เราเถียงไม่ได้จริงๆนะครับ อย่าเถียงเลย คนที่บอกว่าเงินไม่สำคัญมันมันมันไม่จริงหรอก เงินมันสำคัญ แต่ขึ้นอยู่ว่าใครจะสำคัญมากสำคัญน้อย เพราะทุกอย่างไปก็ต้องใช้เงิน ถูกต้องไหม ก็อย่างที่ผมบอกเคยบอกทุกครั้งแหละ ทุกคนก็ทำเพื่อเงินตอนนั้นแหละ เรียนจบมาทุกอย่างก็เพื่อเงิน อะไรก็เพื่อเงิน เพื่อเงินไปหมด ดังนั้นเนี่ยถามว่าเงินสำคัญไหมสำคัญ ทำให้ปัญหาทุกอย่างมันเบาลงได้เลย ได้โดยง่ายได้ บางทีบางปัญหาอาจจะไม่สนิทแต่ว่าก็เบาลง หรืออย่างน้อยปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เป็นไรกูยังมีเงินก็ยังคิดได้ ผมเองไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่ามุมนี้มันละเอียดอ่อน เออ แล้วผมเป็นนักธุรกิจผมไม่อยากพูดเยอะ คือนอกจากทำให้ปัญหามันน้อยลงแล้วเนี่ย มันยังทำให้มีความสุขได้ง่ายขึ้นด้วยนะ ผมถึงบอกไงว่ามีเงินดีทุกอย่าง